สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Giga Slave มาปั่นผมนะครับรายการ DC SFK Gamer นะครับ นะวันนี้ก็มาเล่นเกม Giga Slave แปลว่า Slave กิ้งก่านะฮะ นี่เกมสำหรับมือใหม่เลย ผมเป็นมือใหม่ผมต้องเล่นนะครับ อาจจะยินเสียงรถอยู่ขออภัยนะครับ เข้าเลยฮะ อู้ตัวละครนี่มันน่าจริงๆมามาเพลงมัน เพลงมัน เพลงมันเพลงมันซะด้วย เฮ้ย แต่มันแหลกมันแหลกสักครู่ โอเคครับ โอ้ย นะครับ ทำอะไรวะ อ๋อ ยึดครอง เป็นด่านอะไรวะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเอฟขึ้นรถกูเอฟไม่ได้เพราะมันแย่งผมไปแล้วนะครับ เช็ด อู้ โอโนเรือสาดเบย เฮ้ยมีทางไปข้างล่างครับ ยืนยันนะครับ นี่ยังไม่ได้เกิดนะฮะ อู้เล่นเล่นเล่นโหดกันซะด้วยดิ เฮ้ยแล้วมันลงยังไงวะ อ๋อนี่ เฮ้ยจึ๊บ นี่เท่ไหมล่ะ ยิงกระจงกระจกด้วยฮึบ โอ้ตกใจค่ะทีมเดียวกัน แล้วผมจะใช้นี่ เจ็ดเค มีสัตว์ประหลาดด้วยว่า นะครับโอ้โห มันยาวไกลจริงๆวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ยิงลงล่างได้ด้วยเหรอวะ นะครับบอกเลยว่ามือใหม่ นี่แหละนี่แหละ เช็ดเค โอ้ผมต้องพูดอะไรที่มันฮาๆหน่อยด้วยนะครับ เฮ้ย ยิง เชี่ยลืมไปโทษครับ ต้องออกครั้งนี้เท่านั้น ยิง โอ้พอเหอะฮะ สปีดครับ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ หอทีมเดียวกัน มาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ อีตายสิเออตายซะ นะครับ สปีดครับกลับฝั่งก่อนนะเอ้าติด เอาตกใจไอ้ห่าเอ้ย โด ทีมเดียวกันนี่ เกมนี้เล่นต้องกระโดดนะครับ ฮึจุ๊บ อ่า สปีด โอ้ หยุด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 ยังไงวะ ทีมศัตรูหรือทีมเราวะนั่นอะ ไม่รู้ครับแต่ผมมั่วแล้วเฮ้ย กูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึง อยู่ไหนมึงลงมา โอ้ sniper อ๋อ เฟสเฟ่เบล มาแล้วจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย headshot เลยพ่องตาย เฮีย เกิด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 แล้ว เร็วหน่อยสิเอ้ย โอ้โห เลือด เกมนี้แม่งโคตร hardcore ครับ ไปครับไปครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้ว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  เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีระเบิดอะระเบิดหมด อู้ หัวแตกแล้ว What the fuck นะครับ เรายอมได้ครับยอมได้เราเราไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่แล้ว นะเออจะจะ อ่า No my god มาแล้วมันเกิดแล้ว ยิงยิงครับยิงยิงเลยยิงเลยยิงเลยสมน้ำหน้า เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ ยิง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  ขึ้นเครื่องครับผม อุ้ย เลือดสาดอีกตามเคยนะฮะ โอเค ผมมาเล่นด่านเดียวนะครับ เดี๋ยวจบด่านนี้ผมก็จบคลิปเลย แล้วผมจะแบบ เอาให้ เอ้ยแต่เฮียตกใจ ตายซะ อ้าวเฮียแย่งกู ออกผมฆ่านะครับ เอ้า โอ้โห ฆ่าตัวตายเฉย นะครับ เฮ้ย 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 มึงตาย มึงตาย นะครับ เฮ้ย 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 โอ้โห เลือด hardcore เหี้ยๆครับ เกิดแถวๆนี้เลย แน่นอนอยู่แล้วครับ ยิง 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 อือ ยิงสิ ยิง โอเคครับ อย่า ตาย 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 ไม่ตายอีก อี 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 อีอา โอ้ไอเครื่องบินไอกากไออี อืม นะครับ มาฮะ อยู่ไหนครับ ยิง เอา ยิงตัวเองเหรอวะเนี่ย อืม ชิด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  เออ ดีมากจ้ะ เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บจุ๊บ เอ่อ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ ยึดครองฐาน ตอนเริ่มเกม เอ้า ชนะครับ สุดยอด โบย โอเค ไปแล้ว บาย